สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมจะมารีวิวนาฬิกาไซโก้ นาฬิกาไซโก้เรือนนี้ใช้เครื่องออโตเมติก เจ็ด เอส สองหก เป็นนาฬิกาลักษณะสไตล์เดรสวอทส์ กันแรงดันน้ำสามบาร์หรือ สามสิบ เมตร ตัวเรือนและสายเป็นสแตนเลสสตีล รูปร่างตัวเรือนคล้าย ตัวเรือนออยสเตอร์ รุ่นนี้เม็ดมะยมจะอยู่ในตำแหน่งสามนาฬิกาครับ สังเกตเข็มวินาทีจะเดินเรียบ เนื่องจากเป็นนาฬิกาออโตเมติก ด้านหลังจะเป็น ฝากระจกโชว์เครื่อง กลไกออโตเมติก เจ็ด เอส สองหก
มันหัวป่าก็
ยี่สิบเอ็ด เจเวล
ก้างป่าบอกว่ามัน
ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ ผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้ครับ